รอดปาฏิหาริย์เพราะมีของดี หนุ่มขับรถขนเม็ดพลาสติกแหกโค้งพลิกคว่ำของหล่นเกลื่อนแต่คนรอดปาฏิหาริย์สวัสดีค่ะวันนี้เราก็มีข่าวสารเด็ดตัวเลขดังๆมาฝากทุกท่านอีกแล้วนะคะ หนุ่มขับรถบรรทุกขนเม็ดพลาสติกนะคะแหกโค้งที่แม่สอดนะคะ ของกระจัดกระจายเต็ม ถนนเลยนะคะแต่ว่าคนขับ รอดปาฏิหาริย์นะคะรถพลิกคว่ำ เขาเชื่อว่าเขามีของดีนะคะ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่จังหวัด ตากนะคะสภ.แม่สอดตากนะคะรับแจ้งอุบัติเหตุแหกโค้งนะคะรถแหกโค้งพลิกคว่ำบริเวณ เนินเขาลาดชันดอยเนินพิศวงหลักกิโลเมตรที่สิบแปดถนนแม่สอดจังหวัดตากฝั่งขาเข้าอำเภอแม่สอดนะคะเจ้าหน้าที่จึงเดินทางไปตรวจสอบนะคะเพราะว่ามีรถบรรทุกประสบอุบัติเหตุบ่อยครั้งในจุดนี้นะคะ โดยไปพบรถบรรทุกพ่วงวอลโว่สีขาวทะเบียน เจ็ดศูนย์ หนึ่งสามศูนย์เก้า จังหวัดสุพรรณบุรีนะคะบรรทุกเม็ดพลาสติกตะแคงพลิกคว่ำอยู่นะคะ เจ้าหน้าที่จึงได้ทำการปิดการจราจรในบริเวณดังกล่าวชั่วคราวนะคะเพื่อเร่งเคลียร์เม็ดพลาสติกบนถนนนะคะ แล้วก็ที่ห้องโดยสารนะคะคนขับนะคะที่ห้องคนขับนะคะพบนายนิกร อายุ สี่สิบ ปีติดคาอยู่ในตรงที่นั่งนะคะคนขับนะคะเจ้าหน้าที่จึงพากันช่วยออกมาพบว่าบาดเจ็บที่แขนขวานะคะแล้วก็เจ้าหน้าที่ก็เลยรีบนำส่งโรงพยาบาลแม่สอดนะคะเบื้องต้นอาการปลอดภัยนะคะโดยนายนิกรบอกว่าเขาขับรถมาจากโรงงานอุตสาหกรรมที่จังหวัดระยอง บรรทุกเม็ดพลาสติกมากว่า สามสิบ ตันนะคะถึงที่เกิดเหตุนะคะเป็นทางโค้งรถเสียการควบคุมจนแหกโค้งพลิกคว่ำแต่เขาบาดเจ็บเพียงเล็กน้อยไม่สาหัสคิดว่าที่เขารอดมาได้จากการเสียชีวิตเพราะว่า มาจากการมีสติแล้วก็พุทธคุณที่เขาสักยันต์ที่หลังนะคะและหลายส่วนในร่างกายคงทำให้เขารอดชีวิตมาได้นะคะนี่เลยนะคะเขาเรียกว่าคนมีของรอด ชีวิตแบบปาฏิหาริย์นะคะ ย้ำอีกครั้งนะคะคนคนนี้เขาสักยันต์นี่เลยนะคะตามตัวของเขามียันต์แบบนี้และบรรดาคอหวยก็ ปาฏิหาริย์แบบนี้ก็ต้องส่องทะเบียนรถนะคะเลขทะเบียนรถคือ เจ็ดศูนย์ หนึ่งสามศูนย์เก้า นะคะคนขับนะคะที่สักยันต์ แล้วก็รอดมาได้เพราะว่าเขามีของมีการสักยันต์เต็มตัวนะคะอายุ สี่สิบ ปีนะคะนี่เลยนะคะดูแล้วโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ช่วงนี้ฝนตกบ่อยนะคะถนน ก็ลื่นนะคะขับรถขับลาก็ระวังนะคะสวัสดีค่ะ